เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็ด้วยให้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยและตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile กันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะทางด้านของกิจกรรมยูโร สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สี่ นะครับผมก็อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่า เก้าสิบสี่ ถึง เก้าสิบเจ็ด นักเตะดาวดังยูโรเราจะเปิดได้ตัวอะไรนะครับผมแล้วก็เมื่อวานเราติดค้างทางด้านของเปิดแพ็คนะฮะโกปาอเมริกาเนาะ step สามนะครับผมนะขาดอยู่ใบหนึ่งนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันเพราะว่าเพชรตอนนี้ก็ครบ เก้าพัน เพชรแล้วนะฮะเพราะว่ามันใช้ เก้าพัน เพชรเนาะอ่ะก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะครับผมส่วนใครนะฮะที่อยากเติมเกมราคาถูกก็สามารถไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราได้ทั้ง PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะอัปเดตทางด้านของ Star Pass ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะฮะ Star Pass นะครับผมเจ็ดร้อยกว่าบาทถ้าไปเติมกับ PowerPay จะเหลือหกร้อยสี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะฮะส่วนแพ็กเกจใหญ่สุด สามพันเจ็ดร้อย บาทเนาะเหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อย หรือว่าไม่เกิน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทประหยัดไป สามพัน นะครับผมประหยัดไปอ่าเจ็ดร้อยห้าสิบถึง หนึ่งพัน นะครับผมขออภัยด้วยนะฮะประหยัดไป สามพัน นี่ก็เหมือนได้แพ็กฟรีเนาะ มาเดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันเลยดีกว่านะครับเพื่อให้เป็นการเสียเวลาสัปดาห์ที่สี่เนี่ยก็จะมีทางด้านของนักเตะพื้นฐานนะครับผมสามนะฮะแล้วก็นักเตะพื้นฐาน หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่เนี่ยสิบเลยนะครับผมแต้มถ่ายทอดฝึกฝนนะฮะห้าสิบอัญมณีเนี่ยหนึ่งร้อยนะฮะแล้วก็มีอัญมณีตรงนี้อีกหนึ่งร้อยก็เป็นสองร้อยนะฮะแล้วก็ได้เหรียญนะครับผมอ่า ห้าหมื่นสองอันก็เป็น หนึ่งแสนนะฮะส่วนแถวที่สองนะผมจะเป็นนักเตะพื้นฐานยูโรนะครับผมนะก็มี แปดสิบแปดถึงเก้าสิบสี่ แล้วก็เป็นทางด้านของนักเตะแรงสากลนะฮะแปดสิบเอ็ดคูณสองเนาะแต้มถ่ายทอดฝึกฝนสามร้อยอัญมณีสามร้อยนะครับผมแล้วก็เหรียญอีก ห้าแสนนะฮะส่วนของรางวัลใหญ่สุดจะมีทั้งหมดสี่รางวัลด้วยกันนะครับผมอันที่หนึ่งก็คือนักเตะดาวดังนะฮะยูโรนะฮะเก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเจ็ดอันนี้คือแบบสุ่มหนึ่งชิ้นนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ไฮไลท์เลยเนี่ยก็คือมาร์เคลาโนแจกถึงสามตัวโอ้โหรอบนี้นี่คือแบบแจกแบบจุกๆตึงๆเลยนะครับผมแล้วก็ผมได้ทำการดักทางด้านของอ่าตัวละครนะฮะอองรีไปไปที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมนะอองรีเนี่ยก็จะ ดักเม็ด เม็ดเขียวนะครับผมไม่จำไม่ผิดเนี่ยเม็ดเขียวนะฮะแล้วก็มีมาโกวานบัตเทนนะครับผมก็ดักเม็ดเขียวเช่นกันนะฮะเพราะว่าเม็ดเทาเนี่ยคือดักไม่ทันจริงๆฮะเม็ดเทานี่คือแบบอืมคนดักไวจัด มือไม่ไวมือไม่ไวเหมือนเขานะโอ้โหดูดิเม็ดเขียวก็ไม่ทันแล้วคนดู เม็ดเขียวก็ ราคาขึ้นแล้วฮะอ่ะเดี๋ยวเก็บตังค์ไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะตังค์ผมมีอยู่เกือบ แปดร้อยเอ็ม อะนะฮะ เดี๋ยวไปทำการสุ่มก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกัน มา เปิดก่อนได้เปรียบฮะ ตังเกือบแปดร้อย เอ็ม มันต้องได้ใช้หน่อยละ เดี๋ยวค่อยอัปเดตทีเดียว อ้าวไปไหนแล้วเมื่อกี้อ๋อตรงนี้นะครับผม บทนำ รางวัลยูโรแล้วเปล่าวะเมื่อกี้ เออรางวัลยูโรจริงด้วย ตื่นเช้ามาสมองก็อื้อแล้วตัวดีๆจะได้กับเขาไหมวะเนี่ย ไปฮะลุย ข้างล่างมันไม่ได้อะไรอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะไปลุ้นไอตัวเก้าสี่ นะฮะ เพชรหนึ่งร้อยมาเลยว่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นไอตัวเก้าสี่กับ ไอ้นี่ทีเดียวเลย กับเก้าเจ็ด เดี๋ยวจะตีบวกเม็ดแดงนะครับผมทางด้านของเวอร์จิลฟานได ร่างใหญ่ด้วยนะฮะ ร่างเก้าเก้าจริงๆอยากจะเก็บมาร์คเคไว้ตีตัวใหม่มากเลยนะ เพราะว่าผมดองตังไว้เนี่ยเพราะอ่ากุลลิตราคามันลงแน่ๆวันนี้ผมว่าผมจะซื้อกุลลิตอ่า โอ วี อาร์ เก้าเก้าด้วยนะครับผมนะ กุลลิตนี่คือตัวเก้าเจ็ดมัน จริงๆมันเก่งแหละมันเล่นเกมรับได้นะครับผมแต่ผมอยากจะดัน over ไง อยากจะดันให้มันร้อยสี่ละนะครับผม ก็เลยขายกุลลิตตัวเก่าทิ้งไปละเม็ดส้มนะฮะ รอบนี้ได้ตังค์แน่เลยเมื่อกี้เห็นตังค์เด้งขึ้นมา ห้าหมื่นครับผม โอ้ มาแล้วฮะดูเด็กสองตัวครับผมเอาไว้อัพตัวไก่นะเผื่อได้เงินเพิ่มสัก ห้า เอ็ม เนาะ ไปซื้อตัว เม็ดแดงมาตีขึ้นเม็ดส้มนะฮะ ช่วงนี้พยายามอย่าไปใช้แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะมันแจกมาร์คเคเยอะนะฮะคนตีแบบ แตกกระจุยกระจายเลยนะถ้าดองไว้ได้ก็ดองไว้ก่อน เอาไว้ตีหลังจบกิจนะครับผมนะจบกิจนี่ผมว่า ดวงมันน่าจะไม่ดูดกันเยอะ ถ้าใครที่แบบจะเป็นสายแบบ เสี่ยงดวงอะนะมาร์คเคมาละหนึ่งตัวครับผม โอ้ยคนน่าจะเปิดเยอะจัด มาร์คเคตัวที่สองว่ะแม่งมาติดกันเลยคนดู จะครบอยู่แล้วนะฮะเหลือแต้มฝึกนะครับผม จะได้ลุ้นหรือเปล่าเนี่ยรอบนี้ อ้าวมาร์คเคตัวที่สามนะครับผมถือว่าครบละสำหรับมาร์คเคลาโน มาร์คเคลาโนครบแล้ว อุ้ยมาเร็วว่ะรอบนี้คนดู โอ้โหไอ้เฮ้ยโมดิกปะ โมดิกหรือเปล่า yes ลูก้าโมดิกครับผม ขายสิครับรออะไร เกือบเก้าสิบล้านคนดู ขายสิครับรออะไรล่ะ มันขายได้นี่ใช่ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ รีบขายก่อน ผมว่าตลาดแม่งแบบแน่นเอียดแน่เลยอะคนน่าจะขายเยอะอะ นั่นไงกูว่าแล้ว ป๋าเถือกเลยคนดู สามร้อยกว่าตัว ป๊าด บุญมีแต่กำบังแต่ก็ไม่เป็นไรฮะแปดสิบกว่าล้านอยู่ โอเวอร์มันเยอะเนาะ นี่ก็ขายไปก่อนนะ คนแม่งได้เยอะจัด โอเวอร์เก้าสองเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเวอร์เก้าสองมันขายกันเท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะคนดูนะแป๊บนึง สี่ล้านห้าปะ จะได้ไม่ต้องโดนหักภาษี เก้าสองเก้าสองโอ้ตรงนี้ดีกว่าครับผม เมื่อกี้ถ้าเราไปตั้งขายที่โดนหักภาษีด้วยนั้นนะเราต้องดูราคาก่อน นี่เห็นไหม ได้เยอะกว่าด้วยไม่ต้องไปโดนหักภาษีด้วย เหนาะๆเลย รับเต็มเต็ม แปดร้อยเอ็ม แล้วฮะแล้วเดี๋ยวผมมีนักเตะอยู่นะที่ผมดองไว้นะฮะ น่าจะได้มาอีกประมาณ เกือบร้อย เอ็ม อยู่นะ เนี่ย ผมดองไว้อยู่ โอ้ยขึ้นมาสองล้านสี่แล้วครับผมซื้อมาตอนล้านล้านเจ็ดนะล้านเจ็ดล้านแปดประมาณนี้นะ สองล้านสี่ละดองไว้ก่อน รอสักสองล้านสองล้านหกสองล้านเจ็ดอะไรเงี้ยผมก็ปล่อยละ สองล้านหกสองล้านเจ็ดเดี๋ยวก็ปล่อยปล่อยขายปล่อยเททิ้งละข้างล่าง อ่ะเดี๋ยวไปตีบวกก่อนนะ ตีบวกก่อนแล้วเดี๋ยวไปเปิดแพ็คเก้าพัน อันนี้ผมจะใส่แบบใส่สุดเลยนะ ผมไม่ใช่สายวัดดวงนะวัดดวงไม่ไหวจริงๆช่วงนี้คนตีบวกเยอะด้วยนะครับผม นี่ โอเคฮะร้อยเปอร์ไปเลยนะฮะช่วงนี้มาร์เคแจกเยอะ หลอมหลอม โอเค ได้มาอีกหนึ่ง เวอร์จิลฟันได อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของไอ้นี่กันเลยคนดูเพิ่มแต้ม skill กัน เดี๋ยวรอบวก วินิซิอุสจูเนียร์นะครับผมนะ มาฮะเหลือใบสุดท้ายพอดีเมื่อเมื่อวานเนาะคลิปเมื่อวานเราสุ่มไปสองใบละ อันนี้เหลือใบเดียวนะฮะเฮ้ยมันมาใหม่ว่ะคนดู มันมาใหม่อีกอันนึงว่ะ นาธานอาเก้เนี่ยผมอยากได้ประธานเป้เนี่ยถ้าได้มาก็ถือว่าดวงดีแต่อันเนี้ยมาใหม่ มาใหม่ตัวไม่ค่อยตึงว่ะ ปารัสเคเลียอะไรเงี้ยโรดี้นะฮะ จูดเบลลิงแฮม ไม่เอาดีกว่ามาเอาอันนู้น เดี๋ยวอันสุดท้ายละเมื่อวานเราเปิดไปสองละ เอาหน่อยเว้ยเก้าเก้ามาก็ยังดี สามแสงครับผมคนดู หนึ่ง สอง เลขสามเลยฮะ สามแสงแพงเสมอ อุ้ยเฮ้ยผิดสูตร ทีเผลอไม่เอาทีเผลอเจอบ่อยละหนึ่ง สอง สาม นี่เลยสามสีธงสามสีฝรั่งเศสชัวร์ เก้าเก้ามาเถอะลูกพ่อโอ้โหเฮียเอ้ยผิดสี อาร์ เอ็ม อีกแล้วตัวเก่า ไอ้นี่นี่แม่งถ้าตีเม็ดขายนี่กำไรไปแล้วคนดูมาไม่พักเลย ตัว อาร์ เอ็ม ด้วยตัวกากสุดเลยอะเมื่อวานเราได้สองตัวนี้แหละคนดู วันนี้แม่งเสือกตามมาหลอกหลอนอีกตัวนี้ แต่ตัว ไอ ดี ไก่นี่ผมได้ตัวอ่าสโครอฟสกี้เนี่ยนะครับผมนะไอตัวโปแลนด์เนี่ย น้ำตาแทบไหล ได้แต่ตัวไก่ทั้งนั้นเลยว่ะคนดู คร่าวๆประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวลืม Star Pass นะครับผมนะลืม Star Pass เนาะแล้วเดี๋ยวผมจะไปดักนักเตะต่อละ Star Pass รอบนี้นะครับผมนะก็จะมีทางด้านของมาร์เชลโน่เนี่ยทั้งหมดเจ็ดตัวเลยนะครับผมนะสำหรับอ่า Battle Pass นะฮะใครที่เปิดครบหมดเนี่ยจะได้ทางด้านของมาร์เชลโน่เนี่ยเจ็ดตัวเนาะแล้วก็จะเป็นทางด้านของอ่าแคปเดวิล่านะครับผมนะไอตัวเนี้ยนะฮะ จะได้ใน Star Pass นะครับผมซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะตัวนี้นะ นะฮะตัวนี้ผมดูแล้ว speed ตรง speed ต้นอะไรก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วก็จะมีสไตล์คอฟนะครับผมวันแรกเนาะแล้วก็มีอ่ามาร์เคหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็นี่ก็จะเป็นทางด้านของเพชรแดงเนาะอันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับผมเอาไว้แบบแข่งนะฮะ ไอ้ตรงนี้ไม่หัวร้อนเท่าไหร่มันน่ารักเกินไปนะฮะ แล้วก็อ่าเพชรนะครับผมแล้วก็จะมีเนี่ยมัดเคอีกนะฮะอันนี้เป็นคูณสองคูณหนึ่งแล้วก็จะรวมไปข้างหน้าก็เป็นสี่ตัวนะฮะ สี่ตัว ก็จะอ่าอันนี้ก็มีลิมาเน่นนะฮะลิมาเน่นอีกหนึ่งอันนี้ก็เป็นห้าตัวนะครับผม ห้าตัวแล้วก็นี่แคปเดวิล่านะฮะ แล้วก็มีสนาม เนี่ยอันนี้หกตัวนะครับผมนะ อันนี้เจ็ดตัวเนี่ยมันจะได้เจ็ดตัวคนดูแล้วก็มีบัลลักนะฮะมิเชลบัลลักการ์ดทองหนึ่งใบเนาะ ที่เหลือก็จะเป็นอ่า เอฟ ซี Point ละนะครับผมที่เหลือให้เป็น เอฟ ซี Point ละรอบนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อเนี่ยก็แนะนำว่าคุ้มนะฮะเติมคุ้มอยู่สามร้อยกว่าบาทได้มัดเคเจ็ดตัวนะฮะถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับผมใครสนใจก็ไปอุดหนุนกับสปอนเซอร์ของเราได้นะฮะทั้ง PowerPay แล้วก็ Power Gacha เนาะลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนเดิมนะฮะส่วนทางด้านของตัวละครอื่นๆเนี่ยราคาก็ค่อนข้างที่จะร่วงลงมาเยอะเลยนะครับผมนะร่วงลงมาเยอะเลยเนาะอย่าง กุลิตอย่างเงี้ยกุลิตปกติมันหกร้อยกว่า M นะครับผมวันนี้ผมเห็นอยู่ห้าร้อยห้าสิบนะเนี่ย กุลิตจาก หกร้อยกว่า M เมื่อวานนะครับผมนะ วันนี้เหลือห้าร้อยห้าสิบแล้วก็เห็นคนเปิดได้เยอะด้วยนะคนเทขายมาสิบสองตัวแล้วผมว่าน่าจะ ลงไปประมาณเหลือสี่ร้อยกว่าเมื่อวานผมขายกุลิตไปสี่ร้อยกว่า M นะสี่ร้อย สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยสี่สิบประมาณนี้นะ เม็ดส้มนะครับผมเป็นกุลิตเก้าสิบเจ็ดนะ เนี่ยเดี๋ยวรอซื้อกุลิตเก้าสิบเก้าแล้วไปตีเม็ดขึ้นเองนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้แจกมัดเคค่อนข้างเยอะอยู่เพราะถ้าไปซื้อทางด้านของเม็ดแดงเนี่ยไม่ไม่คุ้มผมมองว่าไม่คุ้มนะ มัดเคช่วงนี้มันก็แจกเยอะด้วยเนาะ ตีขึ้นเองดีกว่าน่าจะคุ้มกว่าแล้วก็เดี๋ยวรอกองหน้านะครับผมกองหน้าเดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะซื้อตัวไหนดีอองลีอย่างเงี้ยราคาผมว่าโดดไป เจ็ดแปดร้อย เอ็ม แน่เลยนะฮะเพราะว่าดู stat แล้วเนี่ย รู้สึกว่า พอๆกับประธานเป้เลยนะครับผมนะแต่ว่ารู้สึกว่าจะจะดีกว่านะครับผมนะ พวกหาช่องแก้กับดักล้ำหน้าอะไรเงี้ยนะ ประธานเป้ช่วงนี้ก็ speed ก็ถือว่าจัดอยู่นะฮะ นี่ พอๆกันเลย ดีกว่าตรงส่วนสูงนะ นี่ประธานเป้ โอ้แต่ stat ภายในประธานประธานเป้ดีกว่าว่ะ เร็วกว่าด้วยมีแข็งแกร่งด้วยนะ มีเลี้ยงเร็วด้วยนะพี่เป้ดีกว่านะฮะแต่ว่าอองลีดีกว่าตรงส่วนสูงนะครับผม แล้วแต่คนเลือกใช้นะ อ่ะคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะลองมาดูตลาดกันดูนะฮะนักเตะเข้าใหม่ก็ประมาณ ห้าหก ตัวเนาะแล้วก็มีนักเตะยูโรอะไรพวกนี้เข้ามาอีกนะฮะ ฝากด้วยนะครับผมร้านเติมเกมของเรา PowerPay นะครับผมแล้วก็ Power Gacha เนาะเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมใครชอบใจไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม